So good to be back.
Bang.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยละกันนะครับ อยู่กับผม xzogood และเราก็อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนะครับMinecraft ที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเคเราก็จะมาเริ่มต้นซีรีส์ใหม่เลยนะครับ เริ่มต้นมานะครับ แล้วก็เจอป่าแล้วก็จะตัดต้นไม้นะครับ ตามสเต็ป ตัดไปเรื่อยๆ ปลูกขึ้นด้วยนะครับ โอ้ตรงนู้นมีเห็ด ยังดีกว่านะครับ เราคราฟนี่มาหมดเลย แล้วก็นี่ นี่ นี่ แล้วที่สำคัญก็มีขวานนะครับ pickaxe แล้วก็ดาบ โอเค ขุดตัวคราฟทิ้งเลยนะครับ แล้วก็มาตัดไม้ต่อ แถวนี้มีถ้ำเหรอ ได้ยินเสียงแมงมุมนะครับ นี่ไงถ้ำ โอ้ เฮ้ย มาละ เฮ้ย โอ้ย มาโจมตีเลยเหรอ ห้าวไปมั้ง โอเค ไปต่อครับ ตัดไม้ โอเคครับ ถ้าก่อนจะไปดูคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีถ้ำ เวลาเล่นก็อาจจะเห็นว่าผมเงียบไปหน่อยนะครับ เป็นบางช่วง ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ โอเค วัว ฆ่าวัวเลยนะครับ โอ้ เหล็ก เราจะขุดเหล็กไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็นี่ เหล็ก โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอเค มืดแล้ว มืดแล้ว นอนก่อนนะครับ แล้วก็เผาไม้ เอาไม้ ทำหลังคารอแล้วกัน ดินหมด เจ้าม้าตัวน้อย อุ๊ย สกิล โอ้ ร้อย แตก ก็ผมก็อาจจะเสียงแหบไปนิดหน่อยนะครับ โอเค ขุดเหล็กไป เฮ้ย แม่มด หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ โอเค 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 มืด ไม่เป็นไร เพราะเรามีถ่าน ท็อต สิ่งสำคัญเลยนะครับ คือท็อต ไป เผาเหล็กไป โอเค ขุดเหมืองไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ปักท็อต เดี๋ยวมอนเกิดนะครับ ก็เปิดมาได้เหล็กเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากนะครับ ขาดไม้ นี่แล้วกัน เตรียมตัวนะครับ เอาดาบไป ดาบไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเชื้อเพลิงได้หรือเปล่า รอดูนะครับ ได้ แล้วก็ประตู แล้วก็รอ ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ นี่ แล้วก็นี่ น่าจะไม่พอ เอาไม้สติ๊กไปเพิ่ม ลูกธนูได้หรือเปล่านะ ลูกธนูไม่ได้นะครับ เฮ้ย 13 ขาดอีกหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะ หุย เลวีน โอ้โห มีลาวาอยู่ข้างล่าง ถ้าตกไปนี่นะครับ คือซวยซ้ำซวยซ้อน เพราะว่า พูดยังไม่ทันขาดคำเลย บล็อกดิน ผมจะลงมาเอาเหล็กนะครับ โอเค นั่งขุดนะครับ จะได้ไม่ตก มีตรงไหนอีกไหม ข้างล่างมีถ่านนะครับ แต่ผมขอไม่เสี่ยงแล้วกัน ม้า ผมขอเลี้ยงม้าไว้หลุมนี้นะครับ โอเค นั่ง โอเค เขารักเราแล้วนะครับ เราจะผลักเขาลงไปในหลุม ไป ไป ลงหลุมไป นั่นแหละ เราจะขุดตรงนี้ให้เขาเพิ่มนะครับ โอเค ฮันแน่ ทัน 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 โอเคนะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว